สวัสดีครับ ผมท็อปทาโร่จากเว็บไซต์ autodeft.com ครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านครับ ไปขับทดสอบและสัมผัสคันจริงครับ กับ Honda City Hatchback รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ รายละเอียดของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามชมไปพร้อมกันครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับ Honda City Hatchback รุ่น RS นะครับผมซึ่งคันสีน้ำเงินครับคือส่วนของรุ่น eHEV ครับและคันสีแดงคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น Turbo ครับ ทั้งคู่เรียกได้ว่ามีการตกแต่งในเกรด RS บนสุดทั้งคู่ครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าดีไซน์การตกแต่งการปรับเปลี่ยนต่างๆ นั้นเหมือนกันเลยครับ ภายนอกแต่จุดสังเกตได้ครับกับรุ่น eHEV เหมือนเดิมครับกับ H Mark ที่มีในส่วนของวงแหวนตรงนี้นะครับผมสีน้ำเงินนะสวยงามด้านหน้าครับ กระจังหน้าของเขาขนาดใหญ่ขึ้น สีดำเงานะครับผมมีโลโก้ RS สีแดงที่บริเวณด้านขวานะครับ ในส่วนของชุดไฟหน้าก็เป็นแบบ Full LED ชุดกันชนหน้าก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับผมมีความสปอร์ตมีในส่วนของเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกตรงนี้ก็เป็นแบบ LED นะครับผมมีกรอบตรงนี้เป็นคล้ายๆพลาสติกสีดำด้านนะ แล้วก็ลิ้นด้านหน้าตรงนี้นะ มีความแบบเท่นะครับผมลวดลายแบบคาร์บอนนะครับผมมีตะแกรงแบบรังผึ้งตรงนี้นะ ดูสวยงามทีเดียวทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ในรุ่นนี้ครับยังมาพร้อมกับล้อลายใหม่ด้วยนะครับผมก็เป็นสีดำนะครับกึ่งด้านกึ่งเงานะ ตรงนี้รัดด้วยยางดันลอปนะครับผมขนาดเท่าไหร่เอ่ยอ่ะไปดูกัน 185 60 R16 นะครับผมก็จะเห็นว่ามาพร้อมกับระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะและในรุ่น RS นี้ครับก็จะมาพร้อมกับตรงนี้ด้วยครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับผมสีเดียวกับตัวรถเลย และจะเห็นได้ว่าคันสีน้ำเงินแบบนี้นะครับในรุ่น RS จะมีในส่วนของหลังคาสีดำด้วย เฉพาะสีน้ำเงินนะเป็นการทำสีนะ สวยงามทีเดียว ตัวเสาอากาศคลิกหลังของเขาในรุ่น RS ก็เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับ และจะเห็นได้ว่าเมื่อมีหลังคาดำในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังครับ ก็เป็นสีดำเงาล้อมาจากด้านบนหลังคาด้วยถ้าคันนู้นไม่ใช่หลังคาดำนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะขยับลงมามีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม ไล่ฝ้าหลัง ที่ปัดหลังนะครับผมเป็นแบบนี้นะ โลโก้ H Mark สีน้ำเงินนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ด้านท้ายจุดที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของชุดกันชนหลังก็จะเห็นได้ว่ามีลูกเล่นมีดีไซน์ที่แบบว่าดุดันมากยิ่งขึ้นนะ เห็นไหมเห็นลิ้นเขาไหม diffuser ก็เป็น ลวดลายแบบ คาร์บอนนะครับผมดูท่อเป็นท่อปลายตรงๆนะในส่วนของรุ่น eHEV นะครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ย ผมพามาดูคันเทอร์โบเลย ปลายท่อเขาจะงุ้มๆนะครับผมด้านหลังดีไซน์ต่างๆเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ก็ในส่วนของพวกโลโก้ eHEV นะครับผมที่จะ ระบุความแตกต่างบริเวณใต้โลโก้ RS ครับ และนี่ก็คือภายนอกของรุ่น RS ครับ อีกหนึ่งคันครับกับ Honda City Hatchback eHEV ในรุ่น SV ที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ในครั้งนี้ในรุ่นปรับปรุงโฉมนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันแตกต่างจากรุ่น RS การตกแต่งอย่างไรบ้างครับ ด้านหน้าเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมชุด กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับผมตัวโลโก้ H Mark ก็มีในส่วนของสีน้ำเงินนะครับผมแต่ในรุ่น RS จะเป็นสีดำเงานะ แต่ในรุ่น SV ครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามาในแบบ โครเมียมนะครับผมแล้วก็ ส่วนของ ไฟหน้าของเขาครับก็จะเป็น เลนส์โปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนธรรมดานะ ไม่ใช่ Full LED นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำด้านๆนะครับผมรายละเอียดของชุดกันชนก็จะเห็นได้ว่า มันมีความแตกต่างอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรอบ ตัวชุดไฟตัดหมอกแต่ในรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอก LED มาให้นะครับ ลิ้นหน้าตรงนี้ก็ จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันตรงนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่ะขยับมาด้านข้าง ตัวล้อก็เป็นล้อแบบ two-tone นะ จะไม่ได้เป็นแบบดำกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมล้อขนาด 16 นะครับ เหมือนกัน 185 60 R16 นะครับผมก็รัดด้วยยางดันลอปเป็นลักษณะของยางประหยัดเนาะ ผมให้ดูสเปคยางนะ 185 60 R16 ด้านหน้าก็เป็นแบบ ดิสเบรกนะครับผม ด้านหลังก็เป็นแบบ ดิสเบรกด้วยนะในรุ่น eHEV SV นะ รุ่นเริ่มต้นนะครับของเจ้า eHEV นะ ครอบกระจกมองข้างต่างๆ ก็ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มีระบบ keyless มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะ เสาอากาศแบบครีบฉลามก็มีสีเดียวกับตัวรถ มีดีไซน์ในส่วนของเจ้าสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผม ใบปัดด้านหลัง ไล่ฟ้าด้านหลังก็ มีให้เหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดกันชนหลังของเขาก็ดีไซน์ แตกต่างไปด้วยนะจะเห็นได้ว่าในรุ่น eHEV ครับ อีกจุดสังเกตนั่นก็คือตัวปลายท่อของเขาจะเป็นแบบ ออกตรงนะไม่ได้แบบงุ้มลงด้านล่างนะครับผมมีในส่วนของชายด้านล่างตรงนี้มันจะไม่ใช่ลักษณะแบบ diffuser เหมือนกับตัว RS นะครับ และนี่ก็คือ City Hatchback รุ่น eHEV SV ครับ มาดูกันที่ภายในของ Honda City Hatchback eHEV ในรุ่น SV กันบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น รุ่นที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับดูกันหน่อยมี ส่วนของ Push Start ตรงนี้นะครับสีแดงสวยงามผมเปิด ให้ดูเนาะ ในรุ่น eHEV ครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วด้วยนะครับตรงนี้ก็จะบอกข้อมูลต่างๆนะครับผมสีสันสวยงามเป็นสีฟ้าเนาะลองดูนะ ผมปรับให้ดูเมื่อกี้ที่เราขับกันมานะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่ม multifunction เหมือนเดิมเนาะก็คุ้นเคยกันดีนะครับผมจอกลางตรงนี้เป็นจอกลางใหม่นะขนาด 8 นิ้วนะครับผม รองรับระบบต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะผมลองกดให้ดูนะครับผมถัดลงมาตรงนี้ก็เป็นในส่วนของระบบปรับอากาศอัตโนมัติตรงนี้ก็เป็นแบบ ไม่ใช่แบบ Dual Zone นะก็ด้านล่างก็มีในส่วนของช่อง USB Type A แล้วก็มี Power Outlet นะครับมีช่องวางแก้ว เกียร์นะครับผมอันนี้ ในรุ่น eHEV นะมีปุ่ม Econ Mode นะครับผมก็เพิ่มความประหยัดมีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับผมหน้าตาของ ตัวกุญแจก็เหมือนเดิมนะสามารถสตาร์ทรถได้จากรีโมทได้นะครับผมการตกแต่งในรุ่นนี้ก็จะมาโทนสีดำนะครับผมรุ่น SV ก็จะมีผ้าหลังคาตรงนี้ก็จะเป็นโทนสว่างหน่อยนะสีเทาๆนะครับ ม่านบังแดดนะครับผมไม่มีกระจกนะฝั่ง ด้านข้างฝั่งนี้มีกระจก แต่ ไม่มีไฟนะครับมีไฟส่องแผนที่นะครับ ตัวกระจกมองหลังก็เป็นแบบธรรมดาเนาะ มีอะไรอีกที่ใหม่นะครับผมก็เป็นในส่วนของเบาะหุ้มหนังนะครับหนังแท้มีการใช้หนังสังเคราะห์แล้วก็ลวดลายตรงนี้ก็ เป็นลวดลายใหม่นะครับตรงนี้ก็แตกต่างไปจากเดิมครับมาดูที่ภายในของ City Hatchback eHEV ในรุ่น RS Top สุด กันบ้างนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามาพร้อมกับการตกแต่งภายในครับที่เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงเนาะ ซึ่งตัวเบาะของเขาครับจะเห็นได้ว่าเป็น เบาะลวดลายใหม่นะมีการใช้ สีแดงตรงนี้นะครับ ตัดสลับกับสีดำสติชตรงกลางตรงนี้นะครับผมวัสดุตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากก่อนหน้านี้นะ ใช้หนังแท้เข้ามานะครับ ตัวเบาะดูสปอร์ตสวยงามทีเดียวขอบข้างตรงนี้นะครับผมคล้ายๆผ้านะมีสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังรูสีแดงนะครับ สวยงามทีเดียว ตัวพวงมาลัยของเขาเองก็พวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้าน multifunction นะครับผมแล้วก็เดินตะเข็บ สีแดงด้วยนะก็ดูสปอร์ตทีเดียวนะครับ ตัวคันเกียร์ต่างๆ ก็หุ้มหนังนะ เดินตะเข็บแดงนะครับผมมีเบรกมือ ไฟฟ้าออโต้เบรกโฮก็คือเหมือนกันเลยกับในรุ่น SV นะครับ มีช่อง USB หน้าจอใหม่ ขนาด 8 นิ้วนะครับ ดูกันเนาะว่าในรุ่นท็อปเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมกดให้ดูนิดนึง ตัวหน้าปัดของเขา ก็เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้วนะครับผมจะเห็นได้ว่าความแตกต่างในรุ่น RS เนี่ยตัวเข็มของเขาครับ จะเป็นสีแดงนะก็ช่วยเพิ่มความสปอร์ตเข้ามานั่นเองครับ เบาะแถวหลังเรียกได้ว่าเป็นเบาะไฮไลท์เลยนะครับสำหรับเจ้า City Hatchback กับเบาะ Ultra Seat นะครับผมอันนี้ผมพับไว้ให้ดูแล้วนะ มันสามารถที่จะยกในส่วนของเบาะรองนั่งขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมเบาะเป็นแบบปรับพับ ได้แบบ 60 40 ตรงนี้ยกมาถามว่าช่วยอะไร มันก็จะทำให้เราสามารถ ขนสัมภาระเนี่ยที่มีความสูงได้นะครับผม นึกถึงอะไรนึกถึง Honda Jazz รุ่นแรก ๆ เลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์นี้นะด้านหลังมีในส่วนของช่องปรับอากาศนะครับผมด้านล่างมีในส่วนของ ช่องชาร์จแบบ Type C 2 ช่องเลยนะ และในรุ่น eHEV นี่ครับด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีในส่วนของ ช่องดูดอากาศตรงนี้มันก็จะดูดลมเย็นเข้าไปเพื่อช่วยระบายความร้อนในส่วนของเจ้าแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านล่างตรงด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเบาะ Ultra Seat ที่ สะดวกแล้วก็อเนกประสงค์มากๆเลยครับ การทดสอบกับ Honda City Hatchback รุ่นปรับโฉมใหม่ในครั้งนี้ครับ ก็เดินทางครับมุ่งหน้าสู่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ โดยครั้งนี้ครับช่วงขาไปครับเราได้ขับทดสอบ Honda City Hatchback eHEV ในรุ่น SV นะครับ ก็เรียกได้ว่าขุมพลังไฮบริดครับ eHEV ของทาง Honda เนี่ยก็สามารถตอบสนองรวมถึงครับให้อัตราการประหยัดเนี่ยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งการขับขี่ในช่วงขาไปนี้ครับความเร็วที่ใช้ก็เรียกได้ว่าระดับ 100 110 120 แล้วก็มีจังหวะที่จะต้องเร่งแซงบ้างในบางครั้งนะครับผมอัตราความประหยัดของเขาเนี่ยก็สามารถทำได้เกิน 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยได้แบบสบายๆเลย เรียกได้ว่าขับขี่ใช้งานเนี่ยไม่ต้องเลี้ยงคันเร่ง ค่อยๆ เติมคันเร่งเบาๆเนี่ยความประหยัดระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็สามารถทำได้สบายๆเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของขุมกำลัง eHEV ของทาง Honda ที่อยู่ใน City Hatchback ใหม่นะครับผมก็เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมครับที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1.5 ลิตรพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวครับที่ทำหน้าที่เป็น generator แล้วก็เป็นตัว drive ตัวหมุนล้อนั่นเองนะครับ มีในส่วนของแบตเตอรี่ การทำงานโหมดต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าในส่วนของ City eHEV เนี่ยจะเน้น การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็จะแน่นอนครับทำให้ในเรื่องของอัตราประหยัดเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนในของเครื่องยนต์ครับก็จะเข้ามาช่วย เสริมช่วยผลิตกระแสไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งในช่วงเดินทางไกลที่มีการใช้ความเร็วระดับนี้นะครับผมตัวเครื่องยนต์ก็จะเข้ามาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนรวมถึงปั่นไฟให้กับแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมและในจังหวะที่เราต้องการเร่งแซงก็เรียกได้ว่าจะมีการประสานการทำงานทั้งเครื่องยนต์รวมไปถึงมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่ช่วยเร่งให้รถเนี่ยไปได้แบบสบายๆเลยนะครับผมซึ่ง ทาง Honda ครับก็ชูจุดเด่นเลยของเจ้าเครื่อง eHEV นี้ครับด้วยแรงบิดของเขานะสูงถึง 253 นิวตันเมตรครับและในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าครับก็มีกำลังสูงสุดครับ 109 แรงม้า ส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 90 กว่าแรงม้านะครับผมถามว่าการขับขี่เป็นยังไง ก็ต้องบอกครับว่า พละกำลังเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั่ว ๆ ไปครับ ถ้าไปเทียบกับในรุ่นเทอร์โบที่ผมได้ขับทดสอบในช่วงขากลับครับ จากสัตหีบเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพช่วงระยะหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าความจี๊ดจ๊าดของเครื่อง VTEC พันเทอร์โบ 122 ม้าเนี่ยค่อนข้าง ให้อารมณ์ในการขับขี่เนี่ยที่สนุกแล้วก็ติดเท้ามากกว่านะ เพราะว่าเจ้า eHEV เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบว่า ไปเรื่อยๆ มีกำลังเหลือๆ สามารถเติมความเร็วเร่งความเร็วเนี่ยได้แบบสบายๆนะแต่ว่าถามว่าความสนุกในการขับขี่ อัตรา การเร่งต่างๆเนี่ยความเร้าใจในการเดินคันเร่งเนี่ยต้องบอกว่าเจ้า VTEC พันเทอร์โบเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ feeling ที่ ขับขี่ได้สนุกกว่านะครับ ส่วนของพวงมาลัยต่างๆ feeling ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะครับผมช่วงล่างต่างๆ ต้องบอกครับว่าในรุ่น eHEV เนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้าง firm แล้วก็แน่นกว่านะ อาจจะด้วยเรื่องของน้ำหนักตัวรถนะครับผมการมี แบตเตอรี่ก้อน อยู่ทางด้านท้ายก็อาจจะช่วยกดท้ายให้นิ่งกว่าในส่วนของเจ้า VTEC Turbo ที่ไม่มีน้ำหนักในส่วนท้ายนะครับผมก็จะรู้สึกว่า เจ้า VTEC Turbo เนี่ยมันมีความแบบปลิวกว่าเนาะแล้วก็ท้ายอาจจะแบบ เด้งๆกว่าเล็กน้อยนะครับผมตัวรถเนี่ยภาพรวมของช่วงล่างครับก็ไปทางหนึบนุ่มนะไม่ได้กระด้างการขับขี่เดินทางไกลพวงมาลัยเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ต้องคอยประคองซ้ายประคองขวาให้เหนื่อยล้านะครับ นอกจากนี้ตัวระบบ Honda Sensing เนี่ยในครั้งนี้ก็ยังได้ติดตั้งครับมาให้ครบทุกรุ่นย่อยด้วย และในรุ่น eHEV ครับที่มีทั้งรุ่น SV แล้วก็รุ่น RS ครับก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่รวมถึงในช่วงความเร็วต่ำด้วย ก็สามารถที่จะหยุด แล้วก็ไปต่อได้เนื่องจากตัวรถในรุ่น eHEV ทั้ง 2 รุ่นย่อยครับ ก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold นะ ซึ่งใน VTEC Turbo ตัวเบรกมือของเขาก็ยังเป็นแบบก้าน ดึงปกตินะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่ผมรู้สึกได้ว่ามันมีความต่างอยู่นะ ก็คือในส่วนของแป้นเบรกครับ ฝั่งของ eHEV เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างมีความ แข็งกว่าในการที่เราเหยียบแป้นเบรกนะแต่ถ้ากับฝั่งของ VTEC Turbo เนี่ยผมรู้สึกว่าแป้นเบรกเนี่ยมันมีความแบบนุ่มกว่าเขาเรียกว่ามันยืดหยุ่นกว่ามี ความรู้สึกในการกดลงไปมีหน่วงหน่วงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ฝั่ง eHEV เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความแบบเหมือน แข็งกว่าทื่อๆกว่านะ แต่ถามว่าปรับตัวเล็กน้อยครับ เราก็สามารถที่จะชะลอเบาเบรก เบรกลดความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยแบบง่ายดายนะครับ พูดถึงในภาพรวมอื่นๆ Honda Sensing ครับ ก็เรียกได้ว่า มีมาให้ครบครันนะครับผมนอกจากตัวที่เพิ่มเติมไปแล้วก็ยังมีในส่วนของ ระบบที่ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับผมประคองรถให้กลับมาในเลนตามโค้งต่างๆนะครับ ก็สามารถ เปิดแล้วก็ปรับใช้งานเนี่ยได้บนพวงมาลัยเลยบริเวณมือขวาด้านขวาของเรานะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายครับ ส่วนอัตราความประหยัดครับในรุ่นของ VTEC Turbo เนี่ยต้องบอกว่าขามาเนาะผมไม่แน่ใจว่ามีการขับขี่ในลักษณะใดนะครับผมแต่ขากลับช่วง 100 กว่ากิโลเมตรเนี่ยผมก็ขับ กลับมาในส่วนของเส้นมอเตอร์เวย์นะก็ใช้ความเร็ว 100 110 120เนี่ยเกือบตลอดเส้นเลยนะครับ อัตราความประหยัดที่ได้เนาะตอนนี้เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 16.8 ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า VTEC Turbo ครับ นอกจากนี้ครับในส่วนของการนั่งโดยสารด้านหลัง ถามว่าในตัวถังแบบแฮชแบ็กนั่งได้ไหมอ่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นผมสูง 178 เซนติเมตรนะครับ ถามว่าถ้าเรานั่งแบบก้นชิด เบาะด้านในเลยเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกเหมือนหัว เหมือนจะโดนนะ แต่ไม่โดนนะแต่ถามว่าเวลาปกตินั่งเนี่ยเราก็จะแบบ ไหลๆมาด้านหน้านิดนึงนะครับผมพื้นที่เหนือศีรษะถามว่ามีไหมมีเหลือ สบายนะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับผมในส่วนของพื้นที่ legroom ต่างๆเนี่ย ก็เหลือค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ถ้าเห็นภาพกันก็จะเห็นได้ว่าการปรับเบาะด้านหน้านี่ไม่ได้มีแบบว่าเลื่อนไปแบบสุดๆนะครับผมก็เลื่อนตามปกติที่ ผู้ขับขี่นั่งเลยครับผมนั่งด้านหลังเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าค่อนข้างก็สบายนะโปร่งใช้ได้ระดับหนึ่งแต่เวลาถ้าเกิดด้านท้ายเนี่ยเรามองไปก็จะรู้สึกว่าตัวกระจกอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแคบเนาะก็ด้วยความ เป็นดีไซน์แบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็อย่างที่เห็นครับในรุ่น SV เนี่ยที่เท้าแขนจะไม่มี แต่ในรุ่น RS ก็จะมีที่เท้าแขนกลางมาให้นะครับ
และนี่ครับก็คือทั้งหมดกับการขับทดสอบบนถนนจริงครับกับ Honda City Hatchback รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ เป็นอย่างไรบ้างกับรุ่นใหม่นี้ครับ ซึ่งสำหรับเจ้า City Hatchback ใหม่ครับ มีให้เลือกด้วยกันถึง 5 รุ่นย่อยครับ แบ่งเป็นรุ่นเทอร์โบ 3 รุ่นย่อยครับ และรุ่น eHEV อีก 2 รุ่น มีราคาค่าตัวครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 599,000 บาท จนไปถึงครับ 799,000 บาท เรียกได้ว่าราคาของเขาเนี่ยถูกลงกว่าเดิมอีกด้วยครับ และวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ผมท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft ของเราต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เว็บไซต์และ TikTok Autodeft ครับ search คำว่า AUTODEFT กันได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ